ฤดูฝนใครที่กำลังเจอปัญหาหญ้ารกๆหญ้าโตไวปลูกอะไรก็ไม่ทันหญ้าก็มาดูคลิปนี้นะจ๊ะ นี่จะเป็นวิธีป้องกันหญ้าของสวนพาค่ะ นี่หญ้าสูงมาก เราก็ต้องทำการถอนหญ้าก่อนนะคะ ถ้าหญ้าสูงประมาณนี้เราต้องถอนหญ้าออกให้หมดเลยจ้า ก็ถอนไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เวลาเราถอนเนี่ยเราก็จะใช้แบบมือถอนแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ออกทางราก หลังจากเราถอนแล้วก็ถ้าเป็นหญ้าเศษเล็กๆเล็กๆหญ้าไม่สูงมากแบบนี้ เราก็จะใช้เครื่องในการพรวนนะคะ ก็จะได้ดินมาในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการยกร่องขึ้นแปลงผักนะคะ เพื่อที่จะ เตรียมปลูกผักต่อไปค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปลูกผักเราจะต้องพักดินไว้โดยการตากแดดนะคะ อย่างน้อยก็ สองสาม วันค่ะ แต่ช่วงนี้ฝนมามากเนาะ ก็ต้องพักดินไว้นานๆหน่อยจ้า ดินที่พรวนไว้ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนี่เลยค่ะนางเอกของเรา เราก็จะทำการคลุมแปลงด้วยผ้าคลุมแปลงป้องกันวัชพืชนะคะ นี่เลย เป็นผู้หญิงคนเดียวก็ทำได้นะจ๊ะ เราก็จะคลุมแปลงระหว่างร่องแปลง หรือว่าจะใครที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูกอะไรก็จะคลุมทั้งแปลงก็ได้ค่ะ นี่เราปูไปแล้วก็ ทำการตัดค่ะ การตัดก็จะใช้กรรไกรคมๆเลยนะคะ ใช้กรรไกรคมๆในการตัดค่ะ ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ ทำไปด้วย ถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็ตัดไปด้วยจ้า ทำคนเดียวก็จะมี ความทุลักทุเลประมาณนี้จ้า หลังจากที่เราตัด เรียบร้อยเสร็จสรรพได้ความยาวตามขนาดที่เราต้องการ เราก็จะทำการคลี่ผ้าคลุมของเราค่ะ เราก็จะทำการคลุมแปรงนะคะ นี่ต้องคลุมให้ตึงๆ หลังจากนั้นเราก็จะทำการยึดแปรงด้วยหมุดหรือตะปู สำหรับ ปัก ลงไปในดินแบบนี้เลยนะคะ เพื่อยึดไม่ให้ผ้าคลุมของเราปลิว หลังจากเราคลุมเสร็จสรรพก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ
และที่สำคัญน้ำสามารถซึมผ่านได้สบายๆเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ